ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเร,<อ>รนาเอเอสส่วนวันนี้เราก็พาทุกคนมาที่อะไรน,นะยูนิตเดลลาที่อ่าบุณกองมนิวเซาเวลนอเนาะวันนี้เราพาทุกคนมาดูเพื่อนสามีเขาเล่นกอล์ฟคาดกันที่นี่เนาะเพื่อนสามีเขาอยากมาดูเขาก็เลยเราก็เลยมากับคสามีแล้วก็จะได้มาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะ อันนี้เราก็นั่งรอไอ้คุณสามีเขากำลังโทรหาเพื่อนเขาไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนเนาะเราก็ได้ไปเจอกันตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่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 แข่งรถให้โยคอร์นี่เตียงเกตนะตัวนี้จะเพียร์เอาไว้ที่ยูนิออเบอร์กิโกคาร์ทรักบอร์กิโกคาร์ทรักสเนาะที่บุรีรกองนิวเซาท์เวล แปดชี้ม,มกงก่อนห่สองวินนี้คุณสามีเขามาดูแซ่สาวคุณสามีเขามาดูเพื่อนเขาแข่งเอ้ยเขามาเล่นแข่งโกคาร์ทที่นี่เนาะไม่ได้มาเล่นแข่งมอเตอน์ไถึงว่าเขาเรียกว่ามาเล่นเนาะเราก็เลยมาดูไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะหาเขาเจอหรือเปล่าเรามาดูกัน บริเวณข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสนามโกคาร์ดโอเคไหเยอะเย่เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะเป็นประมาณนี้เลย <c oughs> วันนี้แดดดีทุกคนคนก็เยอะด้วย What is it, this thing for Daddy Daddy What is this thing for ก็เจ้าหนุ่มชวแก่ค่ะ อ๋อ yeah. เหล็กตัวน wow. no. ี oh. ้สำหรับ hmm. อ่าเรียกว่าอะไรนะสำหรับอ่าตังรถแข่งเนาะประมัณนี้มาได้ดูเสียรถแข่งที่ออสเตรเลียก็จะเป็นประมาณนี้เลยตอนนี้สามีก็เจอเพื่อนเขาแล้วเนาะ แล้วทำไมเขาถึงเดินไปกันฝั่งนอกสนามฝั่งทางน้นมาดูกันคนรถที่เขาแข็งประมาณนาี้ no, รถแข่งตัวนี้ <is it? S 1> เป็น uh, ของเขาเองเนาะเราสามารถมา yeah. so เล่นได้หรือว่าถ้าเรารมีของเราเราก็เอาของเรามาเองได้เนาะออันนี้เป็นของเขาเลยยินดีต t นคุเรียกไซร์แลี่เ o ็บไปนอยดิดเใส่เสต็ p ใส่

The, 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 yeah, the smoke from the engine coming out there, babe. Mm -hmm. okay. So you start on here, get rev it, and then we just keep you off and away you go. Yeah. Mm. What you doing up there? i You dancing again? Come on. Show me how you dance. You You can see your over there, where? yeah. yeah? Mm -hmm. พี่บัน for Saturday อีบัน f o สตาตอนนี้รถเพื่อนสามีก็ซ่อมเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปเล่นโกรกาต่อเนาะ โกคาร์ฟนี่ก็เป็นกีฬายอย่างหนึ่งที่คุณสามีชอบมากเหมือนกันเพื่อนเขาบอกว่าจะซื้ออยากไม่ซื้อเล่นสักคันคุณสามีเขาก็ตอบว่าอยากอยู่แต่ว่าเขามีของเล่นเยอะแล้วเขาบอกถ้าฉันติดชุดน็อตไว้ได้ดิเพชรอยก็นัดยุมธ์พอดประเทศไต้หวันเชื่อมีไต้หวันเอ่อไต้วันเซนน่าแทบเกี้ย เดเซลเดเซลตะคายอนี้ตอนนี้เราจะพาทุกคนเดินไปดูร้านที่เขาขายรถโกคาร์ใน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 ยูนิตเดราเนาะที่เขาเล่นโกคาร์กันเขามีขายโกคาร์ด้วยขายรถโกคาร์ตเลยสามีขยับมาดู กัดหราบรถโฟลคัสมือสองเนาะที่นี่เยอะเลยเพียบเลยเป็นประมาณนี้เลยอันนี้เป็นล้อรถของรถโฟล์คลั ทุกคนเข้าไปดูข้างในกันบริเวณข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เฮ้บเเฮไดี่คเซเซตทพี่เซนานังหลอกนี่คน มาไปซื้อขอเราจะเดินไปเก็ลูกสามีไปซื้อน้ำเบิเลยข้างในมีเป็นราคาทุกคนราคาของรถโกาคาร์ดคันนี้ดสอลลาร์สำหรับปสองเนาะ มสอสี่สสส 4, สสสห้าก็ไม่รู้อุตสันมอแพงส่วนคันนี้สองพันสีิบแพคอสบิเกอร์หรอห้าคนที่สันมอแพงกันแต่วันมัดบีนิวโดูมั้งอี่สันสวยคันเลต่สอตสันคันนี้สวย ท่านี้ไม่บอกราคาอาจจะไม่ได้ขายเนะระวังเส่ส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนรถใหม่เลยเนาะถ้าเป็นเฉพาะตัวข้างบนให้ยี่คอดี่สิงเด็ดีิ ค้าตีค้าตีตัวนี้ New chassis 5หลอดนี้5,700วิทาร์สเดนจิน10,500ถ้าสำหรับตัวแค่ตัวข้างหน้าตัวนี้คือ5,750แต่ถ้ารวมทั้งหมดทั้งมาตัวเครื่องทั้งอะไรทั้งหมดเลยเจะราคา, 5, มมา1 5 3 5ดอลลาร์ ก็มีชุดมีอ,อะไรขายเยอย สามีเขาก็กำลังจะลงขับแล้วเนาะน้องเออ,อ,เอ,อไม่ใช่ลูกชายเพื่อนสามีนุ่มน้อยคนนี้อายุแค่เท่าไหร่ฮะอันพี่เชอที่เนี่ยอ,อน้นสิบสามปีมปรอบต่อไปที่เขากำลังจะไปกันที่ทุกคนเห็นข้างหน้านี้เนาะเป็นรถส่วนตัวของเขาเองทุกคนเลยนนเนาะเอ่ แล,แล้วพาทุกคนไปดูใกล้ๆ ข้ามถนนรถแข่งทุกคนเราจะไปยืนดูลูกชายเกอนสามีฝั่งตรงนู้นคันสีเหลืองที่กำลังจะมานี่เป็นคัน Thank <laughs> you.